ข้อดีของไอ้ตัวนี้นะครับ มันปรับไฟ สองร้อย นะ เดี๋ยวดูนะ มิเตอร์มันออกเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองนะ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับ ขึ้น สองร้อย นะ เดี๋ยวเรามาใช้ตู้อาร์กอนนะครับ ทำงานแบบนี้กัน อ่า เป็นงานหนาๆนะครับ เชื่อมแบบประกอบชิ้นงานแบบนี้ เปิดไฟแรงๆ แล้วก็ลากเร็วๆนะครับ จ่อหัวเชื่อมไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ให้เห็นน้ำเหล็กใสๆนะ แล้วเราค่อยๆยัดลวดเติมไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้งานจะค่อนข้างแข็งแรงมากๆนะ อันนี้คือการ กดหัวเชื่อมค้างนะครับ แล้วเราก็เติมลวดไปเรื่อยๆนะ อันนี้สำหรับงานหนานะครับ เดี๋ยวมาลองดูงานที่เป็นแบบงานเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะครับ กดแต๊กแต๊กแล้วก็เติมลวดไปด้วยนะครับ feeling การ arc ของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ